5 ราศีดวงปัง มีโอกาสถูกสลากใหญ่ รับทรัพย์สุขสบาย ร่ำรวย มาแล้วสำหรับใครที่ชอบดูราศีดวงเฮงที่กำลังพุ่งแรง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงปัง มีโอกาสถูกสลากใหญ่ได้แก่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ความโชคดีระดับ 10 หมายเลขทะเบียนรถ หมายเลขทะเบียนบ้าน จะเป็นโชคลาภให้ตัวเราได้ ในการเสี่ยงสลากรางวัล มองด้วยเซนส์ตัวเอง ชอบถูกใจเลขใดมากเป็นพิเศษ ก็อย่าลังเลใจตามนั้นเลย รีบซื้อสลากรางวัลเก็บไว้ก่อนกันลืม ราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ความโชคดีระดับ 8 มีโอกาสได้เดินทางไกลไปในสถานที่สำคัญ เป็นโบราณสถานมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ เหมือนเทวดาดลใจ และอธิษฐานขอโชคลาภ ซึ่งขอเป็นตัวเลข ให้เกิดโชคจะได้นำไปซื้อสลากรางวัล ให้เป็นลาภเป็นผลเป็นทรัพย์ ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ความโชคดีระดับ 8 จะลงทุนเก็งกำไรในตลาดหลักทรัพย์ ในกองทุนระยะสั้นก็สามารถทำได้ หรือจะเสี่ยงโชคลาภเป็นสลากรางวัลก็ต้องหาแนวร่วม เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ ซื้อสลากรางวัลชุดใหญ่แล้ว แบ่งปันกันคนละใบสองใบ ให้โชคซึ่งกันและกัน ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม ความโชคดีระดับ 8 จะเป็นเรื่องแปลกที่จะได้โชคลาภอย่างไม่คาดฝัน หรือได้พบกับผู้มีฤทธาทักทาย โชคลาภได้ แม่นยำ บอกเลขบอกโชคให้ ก็ขอซื้อสลากรางวัลสัก2ชุดใหญ่ ไม่หวังมากมาย ขอแค่ได้ดีมีเงินเป็นทรัพย์สินสุขสบายบ้าง ราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ความโชคดีระดับ 8 ช่วงนี้เหมือนเทวดาดลใจ พลังจิตพลังใจมีกำลังพิเศษก็ว่าได้ พบเจอกับสิ่งดีๆ มีความสุข มีความสมหวัง ราบรื่น อย่างต่อเนื่อง ดวงกำลังขึ้น ชีวิตกำลังเฮง เสี่ยงสลากรางวัลจากความรู้สึกต้องตาต้องใจเลขที่มองเห็น ก็เป็นโชคดีร่ำรวยได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ